ประโยคนี้แปลได้ไหม ตุมเหปนะ ปฏิกะ อ่าถามใครสักคนหนึ่งก็ได้อ่ะ อืมเลื่อนไปเลยเหรอ อ่ะแปลได้ไหมประโยคนี้ ไทเกอร์ แปลได้ไหมตุมเหปนะพาติกะแปลว่า
ได้เดี๋ยวได้
ปติกะพี่ชายครับ
นั่นอ่านกันแล้วนั่นกับเล็ก นะก็ เดี๋ยวได้
แปลว่าอะไร ก็ ประโยคนี้มันมีอะไรบ้าง ย้อนกลับมาดูอ่ะอารัปนะรู้จักอารัปนะไหม อารัปนะรู้จักไหมครับ น่าจะต้องรู้จักอารัปนะอยู่แล้ว กาลสัตมี ความไม่ใช่อะไรนิบาตต้นข้อความก่อนนิบาตต้นข้อความมีอะไรบ้าง ที่จาปนตุ ที่จาปนตุ อะไรนะ
อ๋อมีมีวันนะลืม
ปนะไง กาลสัตมีเวลาบทประธาน ก็กลับมาปณะก็นะครับก็นี่แหละ ต่อมาประโยคนี้แหละแปลได้ไหมอะไรเป็นประธาน กิงเตประโยชนัง กิงเตประโยชนังอะไรเป็นประธาน ประโยชนังแล้วอะไรเป็น วิเศษณะ ไม่ใช่เตไม่ใช่วิเศษณะ อะไรอะไรเป็น อะไรเป็นตัว วิเศษณะ กิ่งนั่นแหละวิเศษณะใช่ แล้วเตล่ะ เตทำหน้าที่อะไร ประโยชน์อะไรแก่ท่าน เออบทขยายประธานครับ เอาดูใหม่ โดม ดูด้วยอ่ะ กิ่งเมคารวาเสนะอ่ะ อะไรเป็นประธานประโยคนี้โยกใช่อามีโยกโยกฉะนั้นปากกาผมหมายไปไหนนะเฮ้ยไม่ไม่มีให้เลยอะไม่มีให้สัญลักษณ์เลยนี่หว่าเราจะเขียนยังไงล่ะเนี่ยทำไมลบไม่ได้พอดีเพิ่งใช้โปรแกรมนี้ไม่เคยใช้อ่ะไปอ่ะกิ่งก็โยกประโยชนังเข้ามานี่ครับกิ่งโยกประโยชนังประโยชนังมากิ่งประโยชนังอันว่าประโยคอะไรเมแก่เราคารวาเสนะแปลว่าอะไรคารวาเสนะด้วยการอยู่ครองซึ่งเรือนแล้วคารวาโสแปลว่าอะไรประโยคนี้มีหลายแบบอ่ะประโยคนี้โดมแปลได้ไหมตอนนี้โกเมอัตโถอ๋อได้ได้ได้อ๋อมาแค่เอาผลไม้เหรออาจจะเป็นเพราะว่าเราดูเราไม่ค่อยเออเขาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่โกเมอัตโถแปลได้ไหมแบบนี้ประโยคนี้ไทเกอร์แปลได้ไหมแปลไม่ได้อืมรู้ไหมว่ามันออกเสียงว่าอะไรบ้าง อัตโถแปลว่าประโยชน์
โอ้
โกอะไรไง
โอ้
ผมไม่เคยให้แจกจริงศัพท์นี่เอง อ่า
อ่านเมื่อเช้าเหมือนเจอ
อันนี้ก็ประโยค
เป็นวัสดุ
นี้ประโยคอิงคถะต่อมาอันนี้ประโยคกัตตุวาจก
ผมโอ้ โอ้
ประโยคกัตตุวาจกนี้ ใครแปลได้บ้าง แปลได้ไหม รวมไปได้ไหมประโยคนี้ ไทเกอร์แปลได้ไหม ประโยคเนี่ยเห็นครั้งแรกเนี่ยแปลได้ไหม ไม่เอาข้างบนเอาประโยคข้างบนเนี่ย อันว่าภรรยานั้น แล้วก็กิริยาคุมภาคที่อยู่ข้างหลัง นี่ประโยคบาลีแล้วก็ไล่มาข้างหน้าปุตตังซึ่งบท ทัสสมาจเยนะโดยการเป็นที่ล่วงไปแห่งเดือนสิบ นี่คือแปลย้อน แปลกใจไหมแปลมาได้ไหม เริ่มนึกออกแล้วใช่ไหมแปลยังไง นี่เขามีตัวอย่างน้อย เดี๋ยวต้องอาจจะต้องให้เราสัก สี่สิบประโยค จะได้จำได้คล่อง แปลยังเคยแปลไหม คุณว่าเคยแปลหรือเปล่า เคยแปลแล้ว
ตรงไหน
ช่วงแรกของจักขุบาล อ่า ส่วนอันนี้ อันนี้ประโยคกรรมประโยคกัตตุวาจกเนี่ยครับมันเป็นประโยคที่ว่าใคร ประธานคือใครอันว่า กิริยากิริยาอยู่ด้านหลังอะไรทำอะไรเขาอยู่ท่อนตรงกลาง ดังนั้นเวลาเราเห็นโครงสร้างนี้ก็คือจะรู้อยู่แล้วว่าแปลนี่ก็กระโดดไปข้างหลังก่อน กระโดดไปข้างหลังก่อนเลยครับ ผมไม่มีเลเซอร์มีเลเซอร์ไหมเลเซอร์ไม่โชว์ ไม่มีเลเซอร์ด้วย มีเลเซอร์ไหมอ๋อมีแล้ว มีเลเซอร์โอเค อ่ะ ตัวตัวนี้ครับประโยคนี้นะสาภริยาตัวนี้เราเรียกว่าประธานคือใคร และกิริยาเขาอยู่ด้านหลังทำอะไรสิ่งที่ทำก็อยู่ด้านถัดมาข้างหน้าซึ่ง แล้วก็ขยายต่อว่า ทำอย่างไรมันก็จะมาอยู่ข้างหน้าทัสสมาเจเยนะ อันนี้ความหมายก็คือว่าสาภริยาภริยานั้น เขาทำยังไงครับ เขาคลอดคลอดใครคลอดซึ่งบุตร แล้วมีการขยายการคลอดบุตรไหมขยายว่าทัสมาเจเยนะ โดยการเป็นที่ร่วงไปแห่งเดือนสิบเนี่ยวิธีแปล นี่แปลเป็นแปลประโยคบอกเล่า ส่วนกรรมวาจกประโยคนี้เราอาจจะไม่คุ้นเคยนี้กีทาเนวะกีตาสัทโทสุยิทธะ กีตาสัทโทเนี่ย อันว่าเสียงแห่งเคงเคงขับ เอโกขยายมาเสียงหนึ่ง คราวนี้ตัวนี้เป็นกรรมกรรมวาจก สุยิทธะแปลว่าฟังนะครับแต่เพลงฟังได้ไหมฟังไม่ได้เสียงมันฟังเองไม่ได้ มันก็คือโยกเรา อันเรา นะครับสุยิทธะฟังแล้ว กีทาเนวะในการนี้นั่นเทียวนี่เป็นประโยค เป็นประโยค เป็นประโยคของกรรมวาจก นี่เอา เอาสไลด์นี้เท่านี้ นี่เป็นตัวอย่าง มาเราเดี๋ยวแปลหนังสือต่อ อ่ะต่อมานะครับ ต่อมาบทต่อมาอัฏฐสะ อัฏฐสะโสคัพพะโพ เห็นไหมนี้เป็นประโยคกตุวาจก นี่เห็นไหม อันนี้ประโยคกตุวาจกประธานอยู่นี้เห็นไหมประธานโสคารโพเป็นประธาน แล้วโสคารโพเขามีส่วนขยายอาสาก็อยู่ข้างหน้าเลย เสร็จแล้วก็ไปที่กิริยาคืออะไรจรัมมโน เห็นจรัมมโนไหมไทเกอร์เห็นจรัมมโนไหมจรัมมโนเป็นกิริยาเขา ส่วนใหญ่ของจรัมมโนคืออะไรครับ ปริขาปิเถ ก็เท่ากับกิริยาตัวนี้จบแล้วแล้วไปหากิริยาตัวต่อไป ก็คือทิศวา เห็นแล้วซึ่ง ครับพระพิงแปลว่าอะไรไม่รู้ต้องไปดูเอาเอกัง แล้วก็กระโดดมาอุปสังกมินะ อ่ะ แปล เอาโดมแปลครับโดมแปล
อัฏฐะครั้งนั้น พันพะ พันระโส ว่า ลา นั้น อัสสะเห็นแล้ว
อาสะของพ่อค้านั้น อาสาวันนิชสะ
อัสสะวณิทัสสะ ของพ่อค้านั้น จะระมาโน เที่ยวไปอยู่ ปะ ริขาปิ ปิเถ ที่ บนหลังแห่งคู ทิสวา เห็นแล้ว พัน พัน คัดระทิง ซึ่ง ซึ่งนางลาตัวหนึ่ง เอกังตัวหนึ่ง